ทำไมล่ะจ๊ะพ่อ ที่นี่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นยังไง
ก็ที่นี่เป็นแหล่งรวมความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมอย่างแท้จริงไงล่ะ
เหมาะสำหรับจอยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าจ้ะ ห้องแสดงนิทรรศการถาวร เรียงความประเทศไทยของพิพิธภัณฑ์นี้ มีทั้งหมด 15 ห้องด้วยกัน เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของผู้คนและดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทย จอยชอบที่นี่จังเลยค่ะ ดูเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะพ่อ
ห้องนี้คือห้องเบิกโรงจ้ะ เป็นการเบิกตัวละครทั้งเจ็ดที่จะพาผู้ชม ย้อนกลับไปสู่เรื่องราว อันเป็นต้นกำเนิด จากสุวรรณภูมิ สู่สยามประเทศ ถึงประเทศไทย เพื่อค้นหาคำตอบว่า เราคือใคร และอะไรคือไทยจ้ะ นี่เป็นการจัดนิทรรศการผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะ
ใช่แล้วที่นี่ใช้เทคโนโลยีการเล่าเรื่องผ่านตัวละคร เหมือนเรากำลังดูหนังเป็นตอนๆเลยนะคะ
ใช่แล้วลูก
หลังจากนั้นจึงขึ้นไปชมห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิที่ชั้น 3 สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนดั้งเดิมก่อนที่จะมีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้น มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้ เราเรียกว่า มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เป็นไงบ้างลูก เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดูเขาลำบากนะคะ ต้องหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในถ้ำ แล้วยังต้องอพยพเร่ร่อนตามฝูงสัตว์อีกด้วย แต่เอ๊ะแม่คะ ทำไมพ่อถึงใช้คำว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยล่ะคะ แล้วจอยรู้จักความหมายของประวัติศาสตร์หรือยังล่ะลูก
Yeah. นั่นเจนนิเฟอร์โลเปสใช่ไหม
นั่นทอยมาสเตอร์ใช่ไหม
นี่เจนนิเฟอร์โลเปส
ประวัติศาสตร์ก็หมายถึงการเรียนรู้เรื่องราวของผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ เมื่อเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน นักประวัติศาสตร์จึงได้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคสมัย เพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ยังใช้เกณฑ์ในการแบ่งอีกด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หมายถึง สมัยที่ผู้คนในสังคมนั้น ยังไม่มีตัวหนังสือใช้ เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ
ใช่แล้วจ้ะ และนอกจากนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกเป็นสองยุคอีกด้วย นั่นก็คือ ยุคหินกับยุคโลหะจ้ะ แล้วทำไมถึงเรียกว่ายุคหิน ยุคโลหะคะ
เพราะมนุษย์ในยุคหิน ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และอยู่ไม่เป็นที่ จะเร่ร่อนไปยังบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ดำรงชีวิต โดยอาศัยธรรมชาติ เก็บของป่า ล่าสัตว์
คงใช้หินเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นจอยพอจะเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเพราะอะไรถึงเรียกยุคต่อมาว่ายุคโลหะ แล้วลูกเข้าใจว่ายังไงล่ะจ๊ะ จอยคิดว่ามนุษย์ยุคโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะ ใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูก มนุษย์ยุคโลหะในระยะเริ่มแรก ได้มีการนำเอาทองแดง ดีบุก มาใช้เพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ อาวุธ และเครื่องประดับ นอกจากนี้ยังมีพัฒนาการมากขึ้น เริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ได้จากการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้ และเครื่องประดับเหล่านี้
นอกจากนี้นะลูก เรายังสามารถศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืช ซากสัตว์ และภาพเขียนจากผนังถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัย
จอยพอจะเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะค่ะ และก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมัยประวัติศาสตร์นั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ ภาพต่อไปนี้เป็นภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย ให้น้องๆ แยกภาพระหว่างยุคหินกับยุคโลหะให้ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ ผิดครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมากครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าคุณพ่อพูดถึงสมัยประวัติศาสตร์อย่างไร
แผ่นดินไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทำให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว และได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ โดยรวมกันเป็นหมู่บ้าน ชุมชน เมือง และเจริญรุ่งเรืองเป็นแว่นแคว้น หรืออาณาจักร แล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรของคนไทย
เอ๊ะถ้าเริ่มเป็นอาณาจักรของคนไทย ก็ต้องเป็นอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะลูก ประเทศไทยเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทย หรือที่เรียกว่า ลายสือไทยนี่เองจ้ะ
แล้วจอยรู้ไหมลูก ว่าหลักฐานที่แสดงการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของไทยคืออะไร
ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือเปล่าคะ
เก่งมากลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังที่พ่อของจอยเล่าแล้ว เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุค เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือ ตัวอักษรหรือตัวหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นยุคสมัยของประวัติศาสตร์ สามารถแบ่งออกเป็นสองสมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองยุค ก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผู้คนในสังคมยังไม่มีตัวหนังสือใช้ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้น ผู้คนในสังคมรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะ นอกจากนี้การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ในสังคม เป็นเกณฑ์การแบ่ง ชุมชนที่ไม่มีตัวอักษรใช้ เรียกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน บางชุมชนที่มีตัวอักษรใช้แล้ว จึงเรียกว่า สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ
ช่วงนี้
ชี้แนะ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย เริ่มในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ในช่วงระหว่างพุทธศักราช 1101 ถึง 1200 ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ที่ดินแดนไทยค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ต้องค่ะ ข้อ 1 ภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใด ในข้อแรกนั้น ภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใด คำตอบก็คือที่อยู่อาศัยค่ะ เนื่องจากในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้น มนุษย์มักอาศัยอยู่ในถ้ำค่ะ ข้อที่ 2 หลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุด คำตอบก็คือ เครื่องประดับจากโลหะค่ะ เนื่องจากมนุษย์มีพัฒนาการที่นำโลหะมาหลอม และเป็นยุคสุดท้ายก่อนที่จะถึงสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ เนื่องจากในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น ไม่มีการใช้ตัวอักษรบันทึกเรื่องราวค่ะ ข้อที่ 4 สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค คำตอบก็คือ 2 ยุคค่ะ นั่นก็คือยุคหินและยุคโลหะค่ะ ข้อสุดท้าย ศิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใด คำตอบก็คือ สมัยประวัติศาสตร์ เนื่องจากสมัยประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้วค่ะ
แม่ ครับ